จมูกบาน แต่ดูใน
ดูเถื่อนเถื่อน
ดูใน ดูเหมือนที่วัดใช่ไหมเดินเถื่อน เหรอ
ไม่มี
มันดูแบบ คนแบบว่า โรคจิตนิดๆคิ้วคิ้วคิ้วยังไงคิ้วยังไงนางไม้
คิ้วนางมาร
ทำไมไม่ถ่ายพี่อ้วนบ้างอะ
เขาไม่สวย
หุ่นอาจจะดี
โถ่เอ้ย
เป็นคนอวบ
ทีหลังเข้ามาพูดดังๆก็จะได้ชัด
เป็นคนอวบนะ
นะ
อวบอัน
ผมฝัน
นั่งอยู่ตรงนี้ ข้างกายฉันก็มีเธออยู่ ดู เรานั้นโชคดีกว่าใคร เพราะมีเธอคนนี้ เป็นที่รักและรักกว่า วันนี้ มีฉันมีเธออยู่และชิดใกล้ด้วยสายตาและสัมผัสเสน่ห์รักที่เรามี และฉันจะจูบเธอ ขอให้ลมช่วยพัดพาหัวใจสองเราให้ลอยไป
มีบัตรคนไข้หรือเปล่า หรือว่าจะฝากไปเอายา
โอ้ baby ฉันรักเธอเท่านั้น ใต้แสงจันทร์เคียงเราสอง